มาถึงเรื่องด้านหลังของเราบ้างค่ะหลายจังหวัดเนี่ยนะคะโดนฝนถล่มสภาพอากาศเช้านี้ตื่นขึ้นมาเอาจริงนะเกือบเจ็ดโมงบ้านดิฉันพอดูนอกหน้าต่างหุยเหมือนแบบทุ่มสองทุ่มอะค่ะ
อืม มันมืดอะ
ฟ้ามืดมาเลย
เออ
แล้วเนี่ยอุตุเตือนนะคะให้เฝ้าระวังด้วยเกี่ยวกับเรื่องอุทกภัยเรื่องน้ำท่วมทั้งหลายรายงานเรื่องสภาพอากาศกันเข้ามาได้นะคะคุณผู้ชมทาง
ครับ
Line หน้าจอด้วยรวมถึงคอมเมนต์ใน Facebook ใน YouTube Live เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะเพราะว่าหลายคนถ่ายภาพลงโซเชียลไว้คุณแล้วบรรยากาศนะมันเหมือนหนังวันสิ้นโลกยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ
อืม
โอ้ยคุณดูดิ
โอ้
เนี่ยคือเหมือนในหนังเลยอะภาพเนี้ยมุมเนี้ย
อุ๊ย นี่มันมนุษย์อวกาศจะมาบุกโลกหรือเปล่า?
ก็นี่ไงและนี่คือเขาตั้งกล้องแล้วก็เปิด speed เอาไว้อะคุณผู้ชมเห็นไหม
เออ ๆ ๆ ๆ
เมฆที่มันเคลื่อนตัวแล้วก็เป็นสีเทาสีดำแบบนี้จนมีเม็ดฝนโปรยลงมาค่ะนี่คือภาพเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะแล้วคนเขาถ่ายคลิปเอาไว้คลิปกลุ่มเมฆฝนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละช่วงประมาณเจ็ดโมงโอ้กรุงเทพเหมือนกลางคืนเลยแล้วแฮชแท็กดิฉันเข้าไปดูติดเทรนด์ Twitter แฮชแท็กฝนตกติดเทรนด์
โอ้
Twitter แล้วมุมนี้อืม
อื้อฮือ
นี่ก็น่ากลัวค่ะเวลาอยู่ใกล้กับตึกสูงนอกจากนี้นะเพจจสร้อยเขารวมภาพถ่ายจากสมาชิกจสร้อยทั้งหลายอ่ะโอ้หลายย่านเลยคุณผู้ชมคะย่านฝั่งธนแจ้งวัฒนะรามคำแหงมินบุรีบ้านดิฉันเนี่ยโอ้ยถูกเมฆดำๆทะมึนเนี่ยมาปกคลุมทั้งหมดเลยกรุงเทพมหานครปริมณฑลอะอย่างนนทบุรีอ่ะก็โดนด้วยเหมือนกันนะคะ
เออ
แล้วหลังจากนั้นนะฝนก็ตกมาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆตอนแรกดิฉันนึกแล้วถ้าเกิดว่าอีกสิบห้านาทีดิฉันไม่ออกจากบ้านอ่านข่าวเที่ยงไม่ทันแน่นอนเลยค่ะแต่รีบออกมาเมื่อเช้าแล้วระหว่างทางนะฝนก็หยุดนะ
เออ ใช่ ๆ
ฟ้าก็เริ่มแบบโปร่งขึ้นใสขึ้นกว่าตอนเช้าหน่อย
สักประมาณแปดโมงกว่า ๆ ก็เริ่ม เริ่มซาไปแล้ว
ใช่ เออนี่เป็นบรรยากาศที่กรุงเทพค่ะคุณผู้ชมเมื่อเช้าใครที่ไปทำงานในกรุงเทพรถติดมากไหมไปทำงานทันหรือเปล่าป่านนี้นี่คงถึงที่ทำงานแล้วก็เตรียมทานข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
อืม โอ้โฮ ใช่ครับ
ดูกรุงเทพแล้วพาไปดูต่างจังหวัดหน่อยนะคุณทัศนัย
เออ เอาไปดูชลบุรีกันหน่อยแล้วกันนะ ใกล้ๆกรุงเทพมันมีปรากฏการณ์ นี่คุณผู้ชมดูนี่
ค่ะอุ๊ย
ลักษณะก้อนเมฆแบบเนี้ย
อุ๊ยมันเหมือนคลื่นในทะเลเลยคุณ
เออมันเหมือนคลื่น มันเหมือนแบบ เฮ้ย มนุษย์อวกาศมาบุกโลกหรือเปล่า
เออ
คือเมฆมันก้อนใหญ่ลอยต่ำมากเลยอะ เนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วมันหน้าตาแปลกๆแบบนี้ครับ นะ เพจเรารักพัทยารวบรวมภาพท้องฟ้า เพราะว่าสมาชิกก็ส่งมาในเพจเนาะ เยอะมากเลย ทั้งพัทยาบางแสนเกาะล้านเนี่ยเป็นแบบนี้นะฮะ ภาพที่ ที่เกาะล้านก็น่ากลัวเหมือนกัน มีคนเขาถ่ายเอามาลงเอาไว้ก็เนี่ย โอ้ย มันดำอะไรขนาดนั้นน่ะ เนี่ยประหนึ่งเป็นคลื่นยักษ์แบบถล่มนะคุณเนี่ย
อืม
แต่นี่มันคือเมฆนะเนี่ยเนี่ย
ค่ะ เออ
อ่า
เนี่ยแหละแล้วก็ด้วยสภาพอากาศแบบนี้ค่ะดูกรมอุตุหน่อยละกันค่ะพยากรณ์เอาไว้นะว่าวันนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมาปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างก็แน่นอนละค่ะส่งผลกระทบถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกด้วยแล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยกำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย
อืม อา อืม
ก็เลยทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ฝนอาจจะตกหนักเนี่ยยี่สิบสามจังหวัดนะคะดังนั้นก็เตือนให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นช่วงนี้ถ้าบอกกันเป็นภาคเนี่ยคุณผู้ชมกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนวันนี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคใต้ภาคกลางเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าภาคเหนือภาคอีสานอาจจะน้อยหน่อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ
อืม
ทีนี้ดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์หน่อยไหมคุณทัศนัย
ครับ
นอกจากอากาศที่มันแปรปรวนเราให้ดูก้อนเมฆแล้วอันนี้ค่ะจะพาลงไปดูน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยถนนเลียบชายหาดเนี่ยน้ำท่วมแบบนี้เลยอ่ะขอดูคลิปหน่อยนะคะ คุณถ้าเกิดดูช็อตก่อนนี่นี่ช็อตนี้คุณว่าเหมือนขับรถอยู่ในทะเลแบบรถลอยอยู่ในทะเลไหม
คือ น้ำทะเลกับน้ำตรงถนนมันเกือบจะเสมอกันแล้วอะ
ใช่ค่ะแล้วมารู้ตรงที่มันมีรั้วกั้นตรงนี้อ๋ออันนี้ฝั่งโซนนี้ที่อยู่ใกล้เนี่ยเป็นโซนถนนตรงนู้นเป็นทะเลเนี่ย
อาๆๆๆ อุ๊ยน่ากลัวนะ
ใช่ เป็นถนนเลียบชายหาดค่ะน้ำท่วมสูงแบบนี้อันนี้ที่ชลบุรีนะคะซึ่งถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่คนในพื้นที่เนี่ยเห็นคลิปตรงช่วงต้นๆคลิปเนี่ยอาจจะตกใจนะว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นน้ำทะเลหนุนสูงแบบนี้น้ำจะท่วมถนนค่ะแล้วรถที่เขาขับผ่านเนี่ยเขาก็เออก็จะต้องทำใจแหละนะเพราะว่าบางทีโดนน้ำทะเลก็อาจจะเสียหายได้ยังไงก็ต้องขับรถขับราด้วยความระมัดระวังแต่คนในพื้นที่น่ะเขาจะบอกเลยบอกว่าโอ๊ยเหตุการณ์แบบนี้เจอกับทุกวันละถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเลยนะน้ำก็จะหนุนสูงอันนี้เป็นเรื่องปกติของสะพานใหม่ที่ชลบุรีตรงนี้
ครับ อ้อ
ชาวเน็ตเขาก็กังวลไงว่าเอ๊ะแล้วแล้วรถที่ขับไปแล้วมาเจอน้ำหนุนน้ำทะเลแบบนี้เจอน้ำทะเลมันจะทำให้โดนน้ำเค็มกัดรถขึ้นสนิมรถผุง่ายหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้
เขาก็บอกแนะนำนะถ้าเกิดว่าไปถึงบ้านแล้วก็รีบล้างรถเลยนะคะเอาคราบพวกแบบเกลือเกลือต่างๆความเค็มออกนะคะ
ถูกต้อง โอ้โฮแล้วถ้าเกิดยิ่งฝนตกลงมาเยอะน้ำทะเลหนุนโอ้น้ำระบายไม่ได้มันก็ท่วมอะสิใช่ไหมครับนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่